นะวงการพระเนี่ยมันมีสองวงการชัดเจน ท่านท่านเล่นเนี่ยมีอยู่สองวงการชัดเจนนะวงการพระเนี่ยหนึ่งก็คือวงการพระเก่า สองวงการพระใหม่ วงการพระเก่าเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับคนวงการพระใหม่เนี่ยถ้าได้เงินส่วนใหญ่จะจะไหลเข้าไปวงการพระเก่านะ มีเงินมากๆอ่ะ พอมีเงินมากปุ๊บมันไหลเข้าไปสู่วงการพระเก่าเลยมันจะเป็นอย่างนั้นนะ นะเพราะว่า นะคนเนี่ยนะเล่นพระใหม่นะเล่นพระใหม่ก็จริงขายพระใหม่ก็จริงพอขายพระใหม่เสร็จเนี่ยไม่ยอมซื้อพระใหม่นะแปลกนะ ท่านไปดูเถอะนะคนที่ขายพระใหม่นะครับถ้าขายแล้วได้เงินเยอะๆอ่ะไม่มีใครกว้านซื้อพระใหม่นะท่านไปสังเกตเถอะ นะส่วนใหญ่พอเขาได้เงินเยอะเขาก็ไปหาพระเก่าเห็นไหม แต่เวลาที่เขาขายอ่ะเขาขายเขามาขายพระใหม่แต่เวลาเขาได้ตังค์จากพระใหม่เขาไปซื้อพระเก่า นี่คือมันวงจรมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วท่านไปถามเนี่ยหลายคนเลย หลายคนเลยนะขายพระใหม่ได้หลายล้านแต่เวลาเงินก็เข้าไปหาพระเก่า นั้นเนี่ยพระใหม่กับพระเก่ามันหนีกันไม่ออกนะ แล้วคนอยู่ในกลุ่มพระเก่าอยู่ในกลุ่มพระใหม่เนี่ยนะโวลุ่มของพระใหม่ค่อนข้างจะกว้าง พระใหม่เนี่ยมันได้คนทุกระดับเลย คนที่ไม่สนใจพระเขาก็เช่าเมื่อเขาได้ยินการประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าวเขาอยากได้เขาเช่าแต่ถ้าคนเป็นพระเก่าเขาจะเช่าแต่พระเก่าอย่างเดียว แต่เม็ดเงินมันค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าไอ้เรื่องโกงกันเนี่ยที่บอกกันนะมันมีทั้งสองวงการ มันมีทั้งสองวงการทั้งเก่าทั้งใหม่อะไรเรื่องโกงตอนเนี้ย เวลาท่านเข้ามาท่านก็ต้องใส่หมวกกันน็อกอ่ะ ต้องดูดีๆ ผมได้ฟังมาเนี่ยนะครับเรื่องการโกงในวงการพระใหม่เนี่ยโอ้โหเยอะมาก จองแล้วไม่ได้พระ เขาเรียกว่าจองลมอ่ะ จองลมแล้วได้ลมเนี่ยเยอะมาก นะแล้วก็ปัจจุบันส่งเนี่ยผมบอกนะไอ้ประเด็นเนี้ย ประเด็นนี้เมื่อก่อนไม่ค่อยมีปัญหานะไอ้เรื่องส่งพระเอ่อส่งพระช้าเร็วเนี่ย สมัยเมื่อก่อนไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ทำไมถึงไม่ค่อยมีปัญหานะผู้สร้างสร้างพระนะ ผู้สร้างสร้างพระเนี่ย แล้วก็คนจองเนี่ยเขาไปจองตามศูนย์พระนะ เวลาส่งพระให้กับทางศูนย์จองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหานะส่งช้าส่งเร็วไอ้นี่ได้ก่อนไอ้นี่ได้หลังไม่ค่อยมีปัญหาแต่ปัจจุบันปัญหาเยอะมาก ปัจจุบันปัญหาเยอะมากเพราะอะไรฮะ ใครได้ก่อนคนนั้นขายก่อนครับ แล้วก็มีการประกาศอยู่หลายๆครั้งว่าขายพร้อมกันขายพร้อมกันแต่ก็เป็นไปไม่ได้เลย เอาเข้าจริงเป็นไปไม่ได้ ใครได้พระก่อนคนนั้นขายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไวมากออนไลน์ อย่างวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้พระเสกตอนเย็น ถ้าคนนี้ได้วันนี้คนนี้ขายได้หมด แต่ถ้าคนนี้ไปได้อีกเจ็ดวันได้ ไม่ต้องขายแล้วครับพระไม่ต้องขายแล้วเพราะว่ามันไปแล้ว มันไปทั้งตลาดแล้ว นะนี่คือปัญหาแล้วการที่จะได้อย่างนั้นมีโอกาสไหมมีโอกาสครับ เพราะบางทีมันส่งพระเนี่ยนะครับนะส่งพระเขาส่งพระแต่ละพื้นที่เนี่ยมันส่งไม่พร้อมกันอยู่แล้ว นะพื้นที่บางพื้นที่ท่านรู้ไหม อยู่ในเขตกรุงเทพแท้ๆนะเขาส่งไปต่างจังหวัดถึงแล้วฮะ กรุงเทพสามวันยังยังไม่ถึงเลยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ นะส่งไปส่งไปเนี่ย นะส่งไปไม่รู้ไปถึงที่ไหนไปอยู่ที่ไหน นะก็ไปตามหากันอยู่ปรากฏว่ามันช้าขนาดนั้นมันเลยมีปัญหาในเรื่องของการขายฮะเดี๋ยวนี้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนะเกิดขึ้นนั้นนั้นท่านต้องต้องคิดต้องดูเดี๋ยวนี้เขาไปรับกัน <laughs> บางบางงานเขาบอกว่า บางงานบอกว่ารับไม่ได้ ยังรับไม่ได้เดี๋ยวจะจ่ายพระอีกวันต่อไปนะวันนี้มารับไม่ได้ท่านรู้ไหม การรับพระไม่ได้ในวันที่หลังเสกแล้วเนี่ยปัญหาอีกอะ เมื่อก่อนไม่คิดว่ามีปัญหานะ เดี๋ยวนี้มีปัญหาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าวันนั้นเกิดรับพระไม่ได้เนี่ยเริ่มเริ่มไปโพสต์กันแล้วว่า เริ่มมีคนไปโพสต์แล้ว นะพระทำเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ นะพระเสร็จหรือยัง นะเข้าพิธีเนี่ยได้เข้าพิธีหรือเปล่าพระเสร็จหรือยังนะเพราะว่า เสกแล้วยังนะของก็ยังส่งมอบกันไม่ได้ มันก็เอาไปพูดกันอย่างนั้นอีกนี่คือปัญหาของพระนะครับที่เกิดขึ้นน่ะ นั้นเนี่ยบอกว่ามันไม่ง่ายนะเดี๋ยวนี้มันไม่ง่ายมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันง่ายแต่ว่าเรื่องการการเช่าง่ายฮะ เรื่องการส่งมอบเงินง่ายไอ้เรื่องนี้เนี่ย ไอ้เรื่องเช่าง่ายกับการส่งมอบเงินง่ายเนี่ยมันเป็น มันเป็นบ่อเลยนะ มันเป็นปัญหาที่ทำให้คนเนี่ย ตัดสินใจผิด วงการพระตัดสินใจผิดด้วยแบบนี้แหละ ก็คือนะการจองเร็ว การส่งมอบเงินเร็ว เพราะว่าไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ดูข้อมูล ไม่ได้มีโอกาสคิดไง พอรู้ว่าโอ้ของโอ้ยเข้ามาแล้วแรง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 จองเลยนะพอจองปุ๊บเนี่ย ทางผู้ที่เขารับจองเขาต้องบอกว่าโอนเงินเลย เดี๋ยวนี้สมัยเมื่อก่อนโอนเงินจะต้องไปจ่ายนะต้องไปจ่ายที่ร้านต้องเอาเงินไปแล้วไปจ่ายนะกะว่าจะไปจ่ายวันเนี้ยแต่พอตอนเช้ามีเพื่อนมาบอกบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้อย่าไปเล่นเลยก็ไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายแล้ว นะไม่ต้องจ่ายแล้วเพราะว่ามาตัดสินใจใหม่แล้วก็ไม่เอาแต่ว่าถ้ายุคนี้เนี่ยมันแป๊บเดียว โอนทางบัญชีเรียบร้อยแล้วครับเช้าขึ้นมาพอเพื่อนมาบอกบอกว่านะรุ่นนี้อย่าไปเล่นเลยไม่ทันแล้วครับจองไว้แล้ว นี่คือนี่คือปัญหาของวงการพระผมบอกว่าท่านต้องช้าไว้หน่อยฮะ นะท่านต้องช้าไว้นิดนึง ตัดสินใจช้าลงหน่อยจ่ายเงินช้าลงนิดนึง นะครับเอาให้รอบคอบนะถ้าท่านตัดสินใจแล้วค่อยนะสักวันสองวันนะอ่าวันสองวันเอาให้ให้มันเบ็ดเสร็จก่อนนะครับว่า เอาจริงๆชอบจริงๆดูอะไรเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ว่าพอเขามาบอกก็เอาเลยฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ฟังเพื่อนไม่ได้นะผมจะบอกให้นะ นะเพราะเพื่อนบางทีเขามียอดอยู่ เขามียอดอยู่เนี่ยอย่างเพื่อนเขาบอกว่าโอ้เนี่ยได้มาได้มาห้าลังนะ ได้ยอดมาห้าลังอุ้ยของเขาแรงนะต้องเอาไว้นะนะของแรง นะเอาไว้เถอะไอ้นี่เอาไว้สามลังเพื่อนอีกคนเอาไว้สองลังส่วนไอ้คนที่บอกว่าของแรงไม่ได้อยู่สักลังเลยเพราะออกไปหมดแล้วตัวเองรอดตัวไอ้ที่เอาแรงๆไปสามลังสองลังเรียบร้อยฮะ ไอ้ตัวที่เชียร์เนี่ยรอดตัวครับเพราะว่าออกตัวหมดแล้วนะเอาไว้ห้าลังนะไปเชียร์เพื่อนสามลังเรียบร้อยไปเชียร์เพื่อนสองลังเรียบร้อยนะตัวเองรอดตัวส่วนไอ้เพื่อนเพื่อนสองลังสามลังเรียบร้อยหมด นั่นเนี่ยเวลาที่ท่านตัดสินใจอะไรยังไงท่านก็ต้องคิดก่อนฮะดูข้อมูลให้รอบคอบ <laughs> นะดูข้อมูลให้รอบคอบแล้วเอาที่ท่านรักอ่ะถ้าท่านรักเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลยนะ ถ้าท่านบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยแรงไม่แรงผมไม่สนใจหรอกนะผมเอาไว้สามลังขายได้ไม่ได้ผมไม่สนใจนะเหลือผมก็ไปแจกชาวบ้านเขาไอ้แบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่เสียดายเลยนะ คุณจะไม่เสียใจด้วย แต่ถ้าท่านคิดว่าเอาไว้แล้วจะได้จะได้บวกจะได้กำไรผมว่านั่นแหละเดี๋ยวท่านจะมาเสียใจ นะก็คิดให้มากๆหน่อยนะครับนั้นผมเอาข้อมูลตรงนี้มาบอกท่านเพื่อให้ท่านได้พินิจพิจารณารอบคอบมากยิ่งขึ้นในการจองพระไม่งั้นท่านก็จะโดนอย่างเงี้ย นะโดนนะโดนแล้วท่านก็มานั่งเสียใจว่าทำไมทำไมถึงไปจองทำไมถึงไปจอง นะพอถึงวันนั้นเนี่ยมันมันก็มันก็พูดอะไรไม่ได้แล้วนะครับนะเงินท่านต้องจ่ายเพราะว่าการจองพระเนี่ย การจองพระนะเขาจ่ายเต็มจำนวนนะครับ นะไม่มีเดี๋ยวนี้มันมีลักษณะแบบนี้แต่ก็ไม่สมควรทำนะ นะไปจองเขาเนี่ยนะศูนย์พระเนี่ยนะ ท่านไปจองศูนย์พระไว้ แล้วท่านนะแล้วท่านไปเล่ขายยอดเนี่ยปรากฏว่ายอดไม่เดินท่านก็ท่านก็ไปยกเลิกศูนย์พระเขา ไอ้อย่างนี้ไม่ดีฮะ อย่างนี้ไม่ดีก็ทำกันเยอะนะทำกันเยอะนะ นะอยู่ๆไปบอกศูนย์พระว่าศูนย์พระมียอดไหม มียอดจองไว้ผมด้วยสองลังสามลัง แต่พอดูแล้วทิศทางไม่ไปไปคืนยอดเขาไอ้นั่นเขาไปเอามาแล้วนะ เขาไปเอายอดมาแล้วเขาไปขอยอดมาแล้วเนี่ยนะแล้วบางที่เขาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยนะแล้วท่านไปขอคืนเขาเนี่ยมันก็จะเสียเครดิตเขาด้วยนะ